เอาล่ะครับจะบอกว่าวันนี้เนี่ยเราก็จะมาทำในสิ่งที่ทุกคนเนี่ยขอมานานแล้วนะคะคือว่าเราเนี่ยจะมาหาแฟนใหม่ให้กับโอซนะนะคะแล้วก็ทำให้นางเนี่ยเลิกสนใจรุ่นพี่นะคะผมโดยการเป็นแม่สื่อให้กับผู้ชายคนนี้นะคะเพราะว่าคนนี้เนี่ยเขาแอบชอบโอซนะมาตั้งนานแล้วนะคะโอเคสวัสดี
Do you think I'm doing something? You see,
ขอบคุณนะยันจังได้เลยครับผมก็เหมือนกับว่าเขาเนี่ยต้องการให้เรานะคะไปเอาของบางสิ่งบางอย่างมาให้เขานะคะ
who am I kidding? Wait.
โอ๊ย
What are you up to?
โอ๊ย
Back off!
โอ๊ยโอ๊ยเอ้าเดี๋ยวโอ้โห มันช่างน่าจริงๆเลยเนี่ย โอเคแล้วก็จะมาเป็นแม่สื่อให้กับนางโอสนะแล้วก็ผู้ชายคนเมื่อกี้นี้นะคะ
What do you need?
นี่นะคะก็ทำการ drop สิ่งนี้เลยนะคะแล้วก็จะมาทำ quest ให้เขาเชื่อใจเรานะคะฮัลโหลนายนี่ไงเอาไป สิ
Let me get this straight.
ว้าวขอบคุณนะยันจังไม่เป็นไรหรอกจ้าและเราก็จะขอให้เขาเนี่ย ตามเรามานะคะทุกคนเพราะว่าเราเนี่ยจะต้องศึกษานะคะศึกษาว่าเราเนี่ยจะเอาชนะหัวใจผู้หญิงได้ยังไงนะคะก็คือว่ามานั่งแบบว่าอ่านหนังสือด้วยกันเนาะต้องขึ้นไปที่ห้องสมุดนะคะนี่เลยห้องนี้เลยนะคะนายตามมาเร็วๆสิ มาเร็วมาเร็วมาเร็วมา มานั่งอ่านหนังสือด้วยกันดีกว่านะคะนี่นะคะก็กำลังแบบว่ากำลังแบบศึกษาว่าแบบเอ้ยจะทำยังไงอะไรอย่างนี้เนาะคือแบบคือเหมือนเราเนี่ยได้เพื่อนมาใหม่หนึ่งคนเลยนะเว้ยทุกคนและเราก็ต้องไปที่ ชมรม gaming นะคะเพื่อไปสมัครนะคะไปฝึก skill การพูดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะก็คือเพิ่มความสามารถให้กับตัวยันจังนะคะสวัสดีรุ่นพี่คะ
Why are you interrupting me?
You don't mean.
ขอเข้าชมรมเลยสิคะ
Okay, you're
โอเคได้เลยโอเคคือเราก็จะเลือกอันนี้นะคะเพราะว่าอันนี้เนี่ยมันเพิ่มค่าสถานะปฏิสัมพันธ์ทางสังคมนะคะก็คือว่ายันจังเนี่ยจะสามารถยั่วยุคนอื่นได้ง่ายๆเลยนะคะเอาละครับแล้วก็จะมาฝึก skill กันนะครับผม จัดไปโอเค level up นะคะจะบอกว่า quest นี้เนี่ยเรา ต้องทำถึงแบบว่า4วัน5วันเลยนะคือแบบว่าเป็น
What do you need?
quest ที่แบบทำหลายวันมากๆเลยครับผม
Pleasure doing business with you.
และขั้นตอนต่อไปนะคะก็คือเราเนี่ยจะต้องทำ quest นะคะให้โอซนะนะคะให้นางเนี่ยเชื่อใจเราเหมือนกันนะจ๊ะทุกคน สวัสดีโอซานะพอดีว่าเราเนี่ย
Now that you mention it, yeah,
จะมาช่วยเหลือเธอนะ
there is some. I know that I lost.
อ๋อ ขอบคุณนะมาเรามาเอาของกันดีกว่าเห็นไหมนี่ไงมันคือที่ห้อยมือถือนะคะผมแล้วก็จะรีบเอาไปให้นางนะคะหวัดดีโอซานะเราเจอแล้วนะ
Oh my gosh!
โอ้
You actually found it!
ขอบคุณนะยันจัง
Wow, that's amazing! Thank you.
สุดยอดมากเลยเธอเนี่ยก็แง่แล้วค่ะเดี๋ยวนะเราต้องนัดให้นางเนี่ยมาเจอผู้ชายนะคะก็คือว่าเราเนี่ยเป็นแม่สื่อเนาะอ๋อ คือเราเนี่ยจะต้องตอบคำถามเพื่อเอาใจโอซานะนะคะทุกคนอันสองคิดว่าน่าจะเป็นอันนี้นะคะเป็นดนตรีเนาะแล้วก็อันนี้นะคะอันที่สามปอก็คิดว่าน่าจะเป็นอันไหนวะ ขออ่านแป๊บนะคะอันนี้เนาะอันแรกเนาะแล้วก็อันนี้เป็นอันนี้เนาะฟึบโอเค วันแรกก็ผ่านไปด้วยดีนะคะคือเราเนี่ยจะต้องจีบจนกว่าจะเต็มหลอดเลยนะคะโอเคครับผมปอก็เข้าใจแล้วนะคะปะและก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็คิดว่าน่าจะทำภารกิจเสร็จแล้วนะคะแล้วเราก็ต้องมาต่อความสัมพันธ์นะคะพรุ่งนี้นะคะก็คือต้องจีบแบบประมาณ5วันนะคือแบบนานอยู่นะปะทุกคนเราไปเข้าเรียนกันดีกว่านะคะแต่ว่าจริงๆคือปอสามารถกดใช้สูตรได้เลยนะแต่คือไม่เอาค่ะคือปอแบบว่าขี้เกียจนะคะ โอเค
Okay, Osana.
ไปค่ะ
It's time.
เข้าเรียนกันนะคะผม ไปแล้วเราก็กลับบ้านนะคะคือวันนี้เนี่ยก็เป็นวันที่เราเนี่ยไม่ได้มาฆ่าใครนะคะคือแบบ ฉันน่ะมาช่วยให้โอซานะเนี่ยมีแฟนใหม่เฉยนะคะทุกคน <laughs> ใช่ไปครับผมกลับบ้านกันดีกว่านะคะ ไอ้ยา เฮ้ยเดี๋ยวนะ อ๋อคือเขาก็อัปเดตมานี่นานะคะอันนี้คือยันจังนะคะในลุคที่แบบว่าอยู่บ้านนะคะแล้วก็ปล่อยผมนะคะเฮ้ยแบบเพิ่งเคยเห็นว่ะคือเราเนี่ยต้องซื้อของไปเอาใจโอซานะนะคะนี่ไงเห็นปะ โอเค เราได้ของมันแล้วนะคะมันคือพวกแบบว่าของผู้หญิงนะคะแล้วก็ต้องซื้อมาให้ผู้ชายนะคะทุกคนก็คือว่าเราเนี่ยเป็นทั้งแม่สื่อเป็นทั้งสายเปย์เลยนะคะ โอ้ my god ถึงโรงเรียนแล้วครับผม ไหนดูซิว่าผู้ชายคนนั้นอยู่ไหนเห รอ
What's it called?
ที่ฉัน จะเป็นแม่สื่อให้น่ะนายอยู่ไหนเนี่ยอุ๊ย
What's it about?
ฉันซื้อของมาให้นายแล้วนะอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมนายดูแปลกไปล่ะเพื่อนอู้ เหมือนเขาเนี่ยไปเปลี่ยนลุคตัวเองมาเลยนะคะไปเปลี่ยนทรงผมมาแล้วก็ไปแอบเจาะปากมาด้วยนะคะเฮ้ยไอ้ยาไอ้ยาไม่ธรรมดานะเนี่ยเราเนี่ยแล้วก็มัดผมมาด้วยนะคะว้าวดีเลยดีเลยก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะขอให้เขานะคะตามเราไปเหมือนเดิมนะเพราะว่าเราเนี่ยต้องให้เขาเนี่ยไปศึกษาปัญหาหัวใจต่อนะคะแล้วก็ต้องทำทุกวันเลยนะคะบอกเลยว่าต้องทำทุกวันนะคะต้องอ่านหนังสือกับเขาเนี่ยทุกวันเลยนะคะคืออ่านเพื่อเพิ่มความสามารถนะคะผมมานี่เร็วมานี่เร็วหนุ่มน้อยของฉันไปค่ะมาอ่านหนังสือกันดีกว่านะคะศึกษาปัญหาหัวใจจ้า โอเค เสร็จแล้วก็เราเนี่ยจะต้องไปฝึก skill ต่อนะคะทุกคนปอคิดว่าวันนี้เนี่ยเราจะต้องทำให้สำเร็จนะคะผมเราต้องมาเพิ่มสถานะนะคะทางคำพูดค่ะให้เราเนี่ยสามารถพูดยั่วยุคนอื่นได้นะคะผมจะได้เก่งๆนะคะ นี่ไงแล้วก็ขั้นตอนต่อไปคือเราต้อง ไปซื้อบัตรประชาชนปลอมนะคะเพราะว่าเราเนี่ยมีความจำเป็นค่ะ
What do you
ทำการ drop บัตรประชาชนเนาะอ่ะนี่ไง
What?
ดีเลยบัตรประชาชนปลอมนะคะวันนี้เนี่ยเราก็จะต้องมาเป็นแม่สื่อให้เหมือนเดิมนะคะโอซานะพอดีว่ามีคนอยากเจอเธอน่ะใครหล่อจังก็ผู้ชายคนนั้นไงล่ะอุ๊ยดีเลยมานี่เร็วผู้ชายไปหาผู้หญิงเร็วได้เลยครับผมวันนี้เนี่ยผมก็อุตส่าห์แปลงโฉมมาเพื่อโอซานะเลยนะ คือวันนี้เนี่ยเราต้องเอาสิ่งของที่เราซื้อมานะคะมาให้ผู้ชายค่ะแล้วก็ให้เขาเนี่ยเอามาให้โอซานะนะคะผมเรามาแอบฟังกันดีกว่านะคะเป็นแม่สื่อจ้า มาทุกคน ตอบคำถามเอาใจโอซานะกันดีกว่านี่ไงเห็นปะอันนี้คือสิ่งของที่เราเนี่ยเพิ่งซื้อมาเมื่อวานนะคะก็คือว่าจะมีสร้อยนะคะมีกิฟต์แล้วก็มีแบบว่าอะไรก็ไม่รู้ทุกคนค่ะอันแรกคือเหมือนจะเป็นกำไลนะคะหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะทุกคนมาเราจะมาเอาชิ้นนี้ให้นางกันนะคะเพราะว่าคิดว่านางน่าจะชอบนะคะผม bye bye จ้าโอซานะมาครับวันนี้ก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะแบบว่าราบรื่นเลยค่ะแล้วก็ดูเหมือนว่าโอซานะก็เริ่มจะชอบผู้ชายคนนั้นแล้วนะคะกลับบ้านกันดีฝ่า พรุ่งนี้เราค่อยมาเป็นแม่สื่อใหม่นะคะผมยันจังเนี่ยเลิกฆ่าคนแล้วนะคะแล้วก็ไปเป็นแม่สื่อแทนนะคะตอนนี้นะคะ ไปร้านค้ากันค่ะแล้วก็เราเนี่ยต้องไปซื้อหนังสือการ์ตูน20บวกนะครับ นี่เลย ซื้อ แฮ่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 และเราก็ได้มันแล้วนะคะเราต้องมาอ่านหนังสือก่อนนอนนะคะเพื่อทำการศึกษาเกี่ยวกับความรักเนาะ ใช่แล้ว นี่วันที่3มา เข้าวันที่3แล้วนะคะผมก็คือเราต้องไปอ่านหนังสือเหมือนเดิมแล้วก็ไปฝึก skill เหมือนเดิมนะคะเพื่อแบบว่าเก่งขึ้นนะคะโอเควันที่3แล้วนะคะเราต้องขึ้นไปอ่านหนังสือกับผู้ชายคนนั้นเหมือนเดิมนะครับผมหวัดดีเพื่อนนายอยู่ไหนหรอ ผมอยู่นี่ครับ โอเค ให้เขาเปลี่ยนรองเท้าก่อนแล้วกันเนาะ <laughs> ก็คือแบบว่าเกมทำดีมากอะและขั้นตอนต่อไปคือนัดเจอเหมือนเดิมนะคะใช่แล้วครับผม โอซานะคือแบบว่านางเดินช้ามากแม่อุ้ยรุ่นพี่ อีกไม่นานเนี่ยรุ่นพี่ก็จะเป็นหมาหัวเน่าแล้วนะคะเพราะว่าโอซานะกำลังจะมีแฟนใหม่นะคะรุ่นพี่คิดว่ารุ่นพี่หล่อคนเดียวเหรอคะในโรงเรียนฮึ นึกว่าหล่อมากเหรอรุ่นพี่โถ่เอ้ย <laughs> คือแบบเหมือนเราแบบว่าผ่านอะคือแบบแพ้แล้วผ่านอะตอนนี้นะคะเราก็รอโอซานะอยู่นะคะแล้วคือนางจะเดินมาชาติไหนเหรอโอ้โหโอซานะมีคนมารอเจอเธอนะอ๋อโอเคเลยจ้า เราก็ทำเหมือนเดิมเลยนะคะผม ให้เขาเนี่ยไปเจอกันนะครับคือไม่รู้ว่า มันจะเต็มหลอดวันไหนนะคะเนี่ยคือแบบ <laughs> หลอดอย่างยาวอ่ะบอกตรงเราวิ่งมาดักเจอดีกว่านะคะตรงนี้เลยครับผมเหมือนเดิมเลยนะคะเร็วซิโอ้โหผู้ชายนี่คือแบบเต่างอยมากไปะทุกคนดักฟังกันนะครับผมก็ต้องมาตอบคำถามเอาใจนางเนาะ โอเค มาเริ่มกันเลยนะคะเราก็จะมาเริ่มตอบแต่ข้อแรกกันนะคะผมปุ๊บแล้วเราก็จะมอบชิ้นนี้ให้นางค่ะมันคือกิฟต์เนาะโอเค เรียบร้อยนะคะผมมา วันที่3ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ <laughs> รุ่นพี่กำลังจะเป็นผู้ชายที่โดนโอซานะเทนะคะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะอย่าบอกนะคะว่าโอซานะเนี่ยเขาแบบใส่กิฟต์ของเราเลยอะดูสิ น่ารักจังเลยโอซานะฉันว่านะเธออุ๊ย อ๋อมันคือกำไลจริงๆด้วยนะคะ โอ้ยน่ารักอ่ะ ก็คือว่าโอซานะเนี่ยเขาใส่กำไลของเราแล้วก็กิฟของเรานะคะผมน่ารักปะดูดิงุ้งงิ้งมากเลยอ่ะ จริงๆเนี่ยนางก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่น่ารักนะเว้ยเพียงแต่ว่านางเนี่ยเป็นผู้หญิงที่แบบว่าขี้วีนขี้เหวี่ยงไปหน่อยอะ <laughs> ไปครับกลับบ้านดีกว่านะครับถึงบ้านแล้วค่ะมาค่ะเรามาอ่านหนังสือก่อนนอนดีกว่านะคะวันนี้เนี่ยเราก็จะอ่านเล่มนี้ก่อนนอนกันนะคะ ไปค่ะ อุ้ยวันที่4แล้วนะคะทุกคนคือแบบ เวลาเดินไวเนาะ ไป แหม ทำเป็นเดินด้วยกันก็รู้เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวรู้เลยลุงพี่ โอเคครับ วันที่3แล้วนะครับผมมาค่ะเราก็จะมาทำเหมือนเดิมนะคะก็คือว่าให้เขาเนี่ยเดินตามเรามานะคะแล้วก็ไปอ่านหนังสือด้วยกันนะครับผมก็คือยันจังเนี่ยเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วแม้ว่าเธอไม่เคยเป็นอะไรกับฉันเลยป่าทุกคนเรามารอดูกันดีกว่านะคะผมฟรึบ มาฟังฉันนะจ๊ะว่าวันนี้เนี่ยเราจะทำสำเร็จหรือเปล่านะคะผมอันแรกคือเราจะสุ่มตอบเนาะฟึบอันนี้เนาะฟึบวิดีโอเกมนะคะแล้วก็อันที่2คือตอบแมวนะคะว้าว จะเต็มหลอดแล้วค่ะทุกคนไวปะแล้วก็ตอบอันนี้เนาะแล้วก็อันนี้คือตอบอันนี้นะคะอันที่2นะคะเฮ้ยทุกคนแม่งเต็มหลอดแล้วว่ะเฮ้ยยังไวอ่ะเราจะเอาอันไหนให้นางดีนะเอาเป็นสร้อยคอแล้วกันนะคะว้าวตอนนี้คือรู้สึกว่าโอซานะเนี่ยจะเริ่มมีใจให้กับเราแล้วนะคะเพราะว่านางเนี่ยแก้มแดงเลยค่ะแล้วก็หลอดเนี่ยเต็มแล้วนะคะว้าวสุดยอดไปเลยตอนนี้คือนางใส่สร้อยคอของเราแล้วนะคะอุ้ยตรงอุ้ยตื่นเต้นเนาะ <laughs> ไปค่ะและเราก็ต้องกลับบ้านเหมือนเดิมนะคะผม โอเคทุกคนมาแล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายนะคะคือเราต้อง จ้าง stalker นะคะไปสะกดรอยตามโอซานะนะคะเพื่อเรียนรู้นิสัยของเขานะคะ โอ้ยเหมือนคนบ้าเลยเนาะทุกคนต้องกด R เนาะแล้วก็เลือกที่โอซานะนะคะผม ใช่แล้ว ลุยกันเลย คือบอกเลยว่าเราเนี่ยค่อนข้างน่ากลัวนะคะถึงขั้นจ้าง stalker เนี่ยไปสะกดรอยตามโอซานะเลยนะคะเพื่อไปแบบเหมือนเป็นเรียนรู้นิสัยของเขานะคะทุกคนวันนี้นะคะก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะคือเราก็ไม่ต้องไปอ่านหนังสือแล้วนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยหลอดความรักก็เต็มแล้วนะคะแล้วก็เหลือแค่ให้เขาเนี่ยไปเจอกันอย่างเดียวนะคะ มาค่ะแล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายนะคะคือการรอหลังเลิกเรียนนะคะเวลา5 โมงนะคะเพื่อ มาดูว่าเขาเนี่ยจะไปนัดเจอนะคะแล้วก็ไปสารภาพรักกันนะคะเราจะไปอ่านหนังสือนะคะเพื่อข้ามเวลาเนาะ คือให้มันถึง5 โมงเย็นไวๆอ่ะทุกคน ใช่แล้วครับ5 โมงเย็นเลยเด้ออ่านต่อค่ะอ่านต่อ30นี่ไง5 โมงแล้วโอเคครับผม ไหนดูซิว่านางจะได้จดหมายหรือเปล่านะครับ เอ นางจะมาหรือเปล่านะเฮ้ย ถามจริง ว่า เฮ้ย โอ้ my god โอซานะนางเป็นคนส่งจดหมายให้เขาด้วยโอ้เดี๋ยว นางเป็นคนส่งจดหมายให้กับมือเลยเฮ้ย เดี๋ยวเกมพลิกว่ะทุกคนเฮ้ยทุกคนคือแบบปอโคตรช็อกเลยอะคือปออะเข้าใจว่า ผู้ชายอะจะเป็นคนที่แบบว่า ไปนัดเจอเองเว้ยแต่แล้วนะคะปอก็เพิ่งรู้ว่าคนที่ไปนัดเจอผู้ชายเนี่ยก็คือเป็นโอซานะเองนะคะแล้วก็เป็นคนเขียนจดหมายไปหาผู้ชายก่อนด้วยทุกคน โอ้โหแบบช็อกมากอ่ะแล้วคือเราก็ต้องรอเวลาให้ผู้ชายเนี่ยมาอ่านจดหมายเนาะสับไปค่ะทุกคน ผู้ชายมันจะมาอ่านจดหมายเมื่อไหร่เนี่ยเร็วๆสิเพื่อนเดี๋ยวผู้หญิงจะคอยเก้อนะเฟ้ยเร็ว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 เฮ้ยนางมาแล้วว่ะเอาละเอาละ ตอนนี้แหละค่ะเขาก็จะเห็นจดหมายจากโอซานะผู้หญิงคนที่เขาหลงรักมาเนิ่นนานแล้ววันนี้แหละก็จะเป็นวันที่เขาเนี่ยได้สมหวังสักทีนะคะรุ่นพี่ลาก่อนนะจ๊ะรุ่นพี่กลายเป็นหัวเน่าแล้วนะครับเอาโอ้ยเอ้ยมันเดินบักชนไฟ อะไรเนี่ยทุกคนเกมบักเหรออ๋อโอเคโอเคโอเคไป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 อย่าให้ผู้หญิงต้องรอเกอร์โอ้นี่ไง อุ้ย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 โอซานะกำลังอุ้ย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 ฉากจบมาแล้วจ้า อุ้ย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 ตึงดึงดึงตึง เออ โอ้ว้าวเขากำลังจะไป สารภาพรักกันนะคะใต้ดอกโอ้ยจูบกันแล้ว โอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ ตึงดึงดึงตึงดึงดึง ความรักที่มันเอ่อล้นเหมือนน้ำประปา <laughs> และเราก็ทำสำเร็จแล้วนะคะผมตึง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  โอ้โหโอ้โหโอ้โห หวาดเยิ้มนี่นะคะภารกิจของฉันก็สำเร็จแล้วนะคะสองคนนี้เขาก็รักกันหวานเยิ้มกันเลยทีเดียวเชียวนะคะแหมโอชนะแหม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 หน้าตาของคนที่มีความรักนะคะแก้มแบบแดงปลื้นเลยนะคะแล้วก็ดูสิ ตึงจึงจึงตึงและฉันก็ทำสำเร็จแล้วไปดีกว่า ภารกิจในวันนี้นะคะก็ได้สำเร็จไปด้วยดีนะคะ นี่แน่ และนี่คือหน้าตาของคนที่ อกหักมานะคะทุกคน <laughs> ก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยเพื่อนๆจะชอบกันนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะคลิปหน้าปอจะมาทำอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ bye bye ค่ะ
ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน